สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แอนกะ สาวคนสาวไกลบ้านเนาะจ้ะแอนกะสิมาเฮ็ดวิธี ถนอมบักหุ่งไว้ได้กินโดนๆเนาะจ้ะ นี่แม่ติ๋วเพิ่นสอนมาครับเบิ่งพวกพี่ๆเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นเคล็ดลับเพิ่นบอกว่าเก็บบักหุ่งไว้กินโดนๆกรอบบ่เน่าเนาะจ้ะได้เป็นเดือน แต่คันบ่ตำกินเบิดก่อนเนาะพี่น้อง ว่าเฮ็ดจังไดแน่เนาะจ้ะก่อนอื่นแอนก็สิเปิดน้ำเนาะจ้ะนะก้มลงมาแอนทีละ หกในเด้อครัวพี่น้องแอนก็เปิดน้ำไว้เนาะจ้ะ แป๊บนึงพี่น้องแอนเอาน้ำ แม่บ้านหรือว่าคนที่มาอยู่ต่างแดนใหม่ที่บ่รู้จักการถนอมบักหุ่งไว้กินโดนๆบ่ต้องเน่าบ่ต้อง เสียดายเงินเนาะจ้ะพี่น้องมันแพง นี่ก็สูตรแม่ติ๋วเนาะจ้ะ ใส่น้ำตาลลงไปเลยเนาะจ้ะ บ่ต้องย่านเปลืองพี่น้อง น้ำตาลถือกว่าบักหุ่งอยู่จ้ะ คนให้น้ำละลายเนาะจ้ะพี่น้อง ละลายกับน้ำตาล ใช้ได้กับมะละกอกับผัก บักหุ่งที่หมู่อ้วนไปซื้อมาให้เนาะจ้ะแอนก็สิ แช่ไว้เลย ละลายน้ำตาลเรียบร้อยแล้ว น้ำเย็นแล้วจ้ะบ่ต้องใส่น้ำอุ่น บักหุ่งมันแพงไว้จะตำโดนๆเนาะจ้ะ วิธีถนอมอาหารสำหรับคนไกลบ้านหรือว่าคนที่มาอยู่ต่างแดนใหม่ๆเนาะจ้ะ บางคนเพิ่นก็สิอาจสิมีวิธีเก็บของเพิ่น แต่ว่าแอนเฮ็ดแบบนี้แหละแอนรู้สึกว่า เก็บได้เป็นเดือนเนาะจ้ะ ถ้าบ่ตำเบิดก่อนแอนนั่น แอนก็สิแช่ไว้แบบนี้เด้อจ้ะพี่น้อง แช่ไว้แบบนี้ ผักกระแยงก็คือกันนะพี่น้อง แอนสิล้างแช่แล้วก็ ให้มันสะเด็ดน้ำแล้วแอนก็สิเอาไป ฟิตไว้เนาะจ้ะ ฟิตไว้ถ้ากินเวลานะก็อยากกิน ของบ่มีมาส่งเนาะจ้ะพี่น้องที่ สถานการณ์แบบนี้เนาะจ้ะ แอนก็จะเอามาแชร์เพื่อนๆได้ชมเนาะจ้ะ ชีวิตในต่างแดนเนาะจ้ะมันบ่คือบ้านเฮาเนาะจ้ะย่างลงทงลงทาเก็บมาแกงมาปรุงอาหารโลด อันนี้บ่คือบ้านเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย แอนก็สิมี มาปักลงแน่ พอหากมันออกแอนก็สิลงดินลองเบิ่งแน่เนาะจ้ะ ปอเปี๊ยะมาเนาะจ้ะ ผักกระแยงเนาะจ้ะบางคนเขาก็ไม่กินบางคนก็ว่าอร่อยนะ ส่วนแอนความชอบส่วนบุคคลก็ กินอยู่จ้ะ หอม ใส่ต้มใส่ แกง ผักกะแยงบ้านเฮาอันใดมีหากออกแล้วอันใดสิปักลงไป มารอดูผลงานกันว่า เคล็ดลับแบบนี้มันสิได้โดนบ่เนาะจ้ะพี่น้อง หมูอ้วนเบิ่งหนังนะพี่น้อง จ้ะ ก็ มีเคล็ดลับมาบอกเล็กๆน้อยๆซ้ำนี่ละพี่น้อง นี่อันก็สิซ้ำไว้เนาะจ้ะผักกะแยง ซ้ำลองเบิ่งว่า เป็นยังไงเพราะว่าหากมันออกนิดนึงแล้วส่งมาจาก ไทยหาบ้านเฮา อันนี้อันก็สิแช่ไว้ประมาณ15หรือครึ่งชั่วโมงเนาะจ้ะ15นาทีถึง20นาที แล้วเอาขึ้นมาพัก ให้มันสะเด็ดน้ำแล้วเฮาก็ซับน้ำออกให้เบิด แล้วก็ห่อพลาสติกเข้าตู้เย็นเนาะจ้ะแล้วก็จะกินไว้กินนานๆเนาะจ้ะ บักฮุ่งป้อนึงนี่แม่นตำยังประหยัดกับ3เทื่อได้พี่น้องแต่คันป้อนี่คันหิวกะ2เทื่อเนาะจ้ะป้อใหญ่นี่ก็ประมาณ4เทื่อ ตำแต่พ่อเจ้าของ หายอยากหายคิดฮอดบ้านพ่อใดก็แก้คิดฮอดบ้านนะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะ สั้นๆเอามา แชร์ให้พี่น้องเบิ่งว่าวิธีถนอมอาหารถนอมมะละกอเนาะจ้ะ ไว้ให้กินนานๆใน ชีวิตคนไทยในต่างแดนเนาะจ้ะ คันแม่นบ้านเฮาเขาก็ฝังดินเนาะจ้ะอยู่นี่ฝังบ่ได้หิมะลงหรือว่าอากาศมันหนาวเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้แอนก็สิแช่ไว้ แอนก็ตอนนี้ก็ 19 นาฬิกาเนาะจ้ะ 19:30 น.แอนก็สิเอาออกประมาณ คนละ20 นาฬิกาเนาะจ้ะ 2 ทุ่มแอนยังสิมาเอาออกแอนก็สิแช่ไว้จังซี่ซะก่อน แช่ไว้สักครึ่งชั่วโมงเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ มาดูกันต่อไปเนาะจ้ะว่าแอนสิเฮ็ดแบบใด แต่ว่าตอนนี้ก็ สิ พักคลิปไว้ซะก่อนเนาะจ้ะพี่น้องยังมาต่อคลิปเพราะว่าตอนนี้แอนจะสิแช่มันไว้ซะก่อนเนาะจ้ะ จะได้เพื่อนๆจะได้รู้วิธีทำเนาะจ้ะ มาค่ะพี่น้อง หลังจาก30 นาทีแอนเอาไว้30 นาทีเนาะจ้ะ ส่วนผักกระแยงแอนจะออกมาพึ่งไว้มันสะเด็ดน้ำนั่นจ้ะ มันสิพร้อมสิหั่นเข้าเก็บในตู้นะเนี่ยช่องฟรีซ ไว้แต่แกงไว้แต่ต้ม ต่างๆ หลังจากที่เราแช่น้ำตาลไว้แล้วเนาะจ้ะ เราก็สิ เอาไว้มันสะเด็ดน้ำ มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยจ้ะพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะ เราก็สิพึ่งไว้ กระดาษทิชชู่นะจ๊ะพี่น้อง กระดาษทิชชู่ พลาสติกไว้ค่ะ ซีนนะจ๊ะ เราจะมาทำความ สะอาด ซับเลยนะจ๊ะพี่น้อง ซับให้แห้ง การถนอมอาหารการเป็นอยู่ ในต่างแดนเนาะจ๊ะ เราก็มาอาแดปหรือว่า หาวิธีที่ กักเก็บอาหารถนอมอาหารไว้กินนานๆนะจ๊ะ มันก็อาจจะพูด ไม่ค่อยเก่งนะจ๊ะพี่น้อง ซับเสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็จะเป็น เห็นแอนบ่ หนาวครับพี่น้อง พ่อบ้านนะจ๊ะหมูอ้วนไปซื้อมาให้แม่ เขาให้ซื้อได้ มันก็ซับ เอา น้ำออกให้หมดนะจ๊ะพี่น้อง จะได้ไม่เน่านะจ๊ะพี่น้อง แล้วค่อยซีนนะจ๊ะ มื้อนี้งามพี่น้องเอ้ยมันอยู่บ้านเฮาซื้อได้เป็นเข่ง จังไดได้แล้วเนาะพี่น้อง มันอยู่ไกลบ้านนี่ล่ะ หลังจากที่ เสร็จแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เราก็จะมาเตรียมพลาสติก เพื่อที่จะห่อเนาะจ้ะพี่น้อง เอาตามที่คนถนัดเนาะจ้ะ เอาไปใช้ได้นะคะ ไม่ สงวนลิขสิทธิ์นะจ๊ะ การถนอมอาหาร อยู่ต่างแดน ไว้จะกินนะจ๊ะแอนก็ได้ความรู้มาจากแม่ อีกเทียนึงนะจ๊ะอีกครั้งหนึ่ง เราจะซีน บีดอากาศออกนะจ๊ะพี่น้อง อีกครั้งหนึ่ง พอได้หายขึ้นฮอดบ้านพี่น้องเอ้ยกิน อย่างอื่นก็ แพงก็อดเอาเนาะนะ พอได้หาย นี่จ้ะ มันก็จะ เซียนอยู่ลักษณะนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วไปเบิ่งลูกที่สองกันนะจ๊ะ ลูกที่สองก็ทำเหมือนเดิมนะจ๊ะไม่เพิ่งออกมาหลายนะ ลูกที่สองนี่บ่ต้องเส้นดีเพราะว่ามืออื่นเนี่ยก็สิตำแล้วนะจ๊ะเลิกล้างเลิกงานมา ก็ขอบคุณนะจ๊ะเทคนิคดีๆเคล็ดลับดีๆนะจ๊ะจากแม่ติ๋วนะจ้านะจ๊ะ นั่นก็ บ่ได้ห่อบ่ติม ต้องได้สองรอบอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย คือบ่มาล่ะ สำหรับบ้านเฮาบ่ตำบ่เบิดก็กินบ่เบิดก็ทีมเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ ตำแต่พอกินเนาะจ้ะ เอาแค่พอหายกินฮอดบ้าน แค่นี้ก็สุขใจแล้วนะจ๊ะพี่น้อง นี่จ้ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับ การถนอมมะละกอเนาะจ้ะ เคล็ดลับที่ไม่ลับนะจ๊ะ เอามาแชร์ให้เพื่อนๆที่อยู่ต่างแดนเลยชม เสร็จแล้วจ้ะเราก็จะเอาเข้าตู้แล้วจ้ะ คลิปนี้แอนก็จะขอจบไว้เพียงแค่นี้นะจ๊ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะยังเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเสมอนะจ๊ะไปซ่ากะอยาว่ากันด้วยจ้ะพี่น้อง แอนก็ไปหาเนาะจ้ะคันแอนบ่ได้ตอบคอมเมนต์แอนกดหัวใจให้แอนก็ไปหาเลยเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย